สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กิจกรรมที่จะให้ทำก็คือ จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทในหน้าที่ 21 ถึง 24 นะคะ อีกครั้งนะ หน้าที่ 21 ถึง 24 จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ตรงนี้เขาจะให้นักเรียนเลือกตอบโดยการวงกลมข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องที่สุดนะ เดี๋ยวคุณครูก็จะอ่านให้ฟัง ส่วนนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดก็คือส่งมาไว้ที่คุณครูและไม่ได้มาเอากลับนะคะ ก็ให้หนูเนี่ยเขียนหมายเลข1ถึง10 ลงไปในสมุดนะ แล้วก็เขียนข้อที่หนูเลือกตอบ ไม่ว่าจะเป็น A B หรือ C เขียนเพียงข้อใดข้อหนึ่งนะ เดี๋ยวครูจะอ่านข้อแรกให้ฟังนะคะ ข้อที่ 1 This is my English book. This is my English book. หนูก็ดูว่าอันไหนคือ English book มี A B C และ D เลือกเพียงข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น ต่อไปข้อที่ 2 What subject don't you like? What subject don't you like? ก็คือวิชาที่ไม่ชอบ คราวนี้หนูก็ดูว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบวิชาอะไร ในรูปก็ชัดเจนอยู่แหละว่าเขาไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นหนูควรจะตอบข้อไหน A. I don't like Thai. B. I don't like English. C. I don't like math. D. I don't like music. ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ 22 22 ข้อที่ 3 What subject do you like? What subject do you like? วิชาที่เด็กผู้หญิงคนนี้ชอบก็คือ วิชาวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะตอบข้อไหน A. I like art. B. I like science. C. I like math. D. I like music. ข้อที่ 4 He likes He likes เขาชอบ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาชอบวิชาอะไรกันนะคะ ดูรูปนะ แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้อง A. Art. B. Thai. C. Math. D. PE.
ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 หน้า 22 นะ จากรูปจะเห็นว่าเด็กผู้ชายเนี่ยเขามีความชื่นชอบในวิชานี้มาก เด็กผู้หญิงก็ชื่นชอบเหมือนกัน นักเรียนลองทายดูซิว่าวิชาที่เขาชื่นชอบเนี่ยจะตอบข้อไหนนะคะ A I like math. B I don't like math. C We like math. D We don't like math. ต่อไปไปที่ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 หน้าที่ 23 จะสังเกตว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาไม่ชอบวิชาดนตรีนะคะ เขาไม่ชอบวิชาดนตรี เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกข้อไหนนะ พวกเขาเนี่ยไม่ชอบวิชาดนตรี A They don't like music. B We don't like music. C They don't like music. D We like music. ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 เด็กผู้หญิงคนนี้ถามว่า What time is it? What time is it? เวลาเท่าไหร่แล้ว เด็กผู้ชายก็บอกว่า 9:45 นาที เพราะฉะนั้น 9:45 นาทีจะเป็นข้อไหน A It is 9:30. B It is 9 o'clock. C It is 9:45. D It is 9:50. ข้อที่ 8 ค่ะ What time is it? What time is it? คำตอบก็คือ It is 4:15. It is 4:15. เราไปหาดูนะว่าอันไหนคือ 4:15 นะคะ ดูเอาเองนะ มี A B C และ D ต่อไปจะเป็นข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 เขาให้หนูดูตารางเรียนที่เขากำหนดให้ แล้วเขาบอกว่า I study English at I study English at เราดูซิว่าเขาเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตอนเวลาไหนนะคะ A 10:30 a.m. B 1:15 a.m. C 2:45 p.m. D 9 o'clock a.m. ข้อ 10 สุดท้าย He has a PE class at เขามีวิชาพละศึกษาหรือว่า PE class เนี่ย ตอนกี่โมง ให้เราไปดูที่ตารางเรียนนะคะ ที่เขากำหนดให้ A 9 a.m. B 10:30 a.m. C 1:15 p.m. D 2:45 p.m. นะคะ อันนี้หวังว่าเราจะทำถูกนะ อันนี้คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ เผื่อคนไหนที่ไม่สามารถจะอ่านด้วยตัวเองได้เนาะ ขอให้หนูโชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคำตอบกลับมาให้ครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ